คำพูดของคนที่ผมกลัวที่สุดในชีวิต นั่นก็คือคำพูดของตำรวจ ที่พูดว่าขออนุญาตเปิดกระเป๋าหน่อยครับ เปิดกระเป๋าหน่อยครับ ขออนุญาตค้นกระเป๋าหน่อยครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเนี่ย My Bag Camera เอ้ย พูดว่าอะไรวะ My Camera Bag My Gear ก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆ ผมก็ใช้อุปกรณ์เซตเนี่ยมานานมากแล้วนะครับผม แต่วันนี้ข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้าง คลิปนี้เราไปดูกันดีกว่าครับ สี่ สาม สอง ชั่น สวัสดีครับ วันนี้ผมเบลจากช่อง The Bell Channel นะครับ เหมือนเดิมอย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยฮะ เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยเราจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนกันนะครับ ซึ่งเนื่องจากผมไปโพสต์ใน Facebook ว่าเออมีใครอยากจะเห็นแบบ My Camera Bag My Gear ก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้แล้วก็กระเป๋าของผมอะไรเงี้ยว่าในอุปกรณ์ในกระเป๋าของผมมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็ปีนี้ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็อยู่ในช่วงของประมาณท้ายๆปีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวปีหน้ามันอาจจะมีอะไรอัปเดตหรือมีอะไรที่มันยัดลงไปในกล่องของผมได้อีก ปีนี้ใกล้จะสิ้นปีละเรามาดูของที่ผมใช้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะโฟกัสเข้าหัวเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับกล่องใส่เขาเรียกอะไรวะกล่องใส่กล้อง ซึ่งกล่องหรือกระเป๋าเดินทางของผมไอตัวนี้ครับผมก็เป็น hard case นะฮะไม่รู้ว่ารุ่นไหนปีไหนนะครับ hard case มันก็จะมีไส้ในของมันเนี่ยจะมีอยู่สองรุ่นนะครับก็จะเป็นแบบโฟมแล้วก็เป็นแบบเหมือนตีนตุ๊กแกที่เอาไว้แบ่ง partition เวลาเราใส่กล้องนะครับซึ่งตัวนี้ก็ใช้มาประมาณสองปีสามปีได้แล้วนะครับผมมาดูข้างในกันดีกว่านะฮะว่าอุปกรณ์ผมมีอะไรกันบ้างนะครับชึ่มนี่ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะฮะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับจริงๆกระเป๋าของผมหรือกล่องของผมมันก็จะมีหลายเซตหลายชุดแต่ชุดเนี้ยจะเป็นชุดหลักเพราะว่าจะมีกล้องและเลนส์และอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในกล่องใบนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบกระเป๋าโดรนที่มันแยกออกไปกระเป๋ากล้องลูกเล็กมีกระเป๋าโดรนแล้วก็มีพวก gimbal อะฮะ gimbal ผมก็จะมีแบบใช้หลายตัวใช้หลายรุ่นมากนะครับเอ่อ ดี เจ ไอ Ronin นะครับแล้วก็ซีหยุนแล้วก็เฟยหยูสิ่งแรกที่ผมจะพกอยู่เป็นประจำแล้วพกบ่อยมากเลยนั่นก็คือไปกันทีละอย่างนะครับเอาตามที่เราเห็นนะฮะก็คือนี่ก็คือ power tube ไฟบ้องมันกระบองยามตัวนี้จะพกค่อนข้างจะบ่อยมากเพราะว่าจัดเป็นไฟไฟ ambient practical light หรือบางครั้งเนี่ยเอาไปเป็น key light ได้เลยนะเวลาเวลาที่เราเดินทางกันแบบอของไม่เยอะมากไปกระเป๋าใบเดียวแล้วก็ไม่ได้พกไฟตัวใหญ่ๆไปอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับก็เป็น power tube ก็ใช้เป็นประจำเลยนะฮะอ่ะชิ้นต่อไปในกล่องของผมนะอ่ะหยิบให้ดูทีอย่างชิ้นนี้นะฮะนั่นก็คือ เอ็น ดี Filter นะครับ เอ็น ดี Filter นี้ก็จะคอย แบบอยากจะใช้ f-stop ที่ค่อนข้างจะรูกว้างต้องการการละลายหลังในที่กลางแจ้งก็จะมี เอ็น ดี ติดชุดติดกระเป๋าไปด้วยนะครับ ซึ่ง เอ็น ดี ของผมก็จะเป็น Haida นะฮะ ก็จะมีทั้งตัว Variable ซึ่ง Variable เนี่ยก็คือมันปรับ stop แสงได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมก็จะมีแบบ fix ติดไปด้วยนะฮะ ซึ่ง fix เอ็น ดี ตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบ มัน fix stop ไว้แล้วอะฮะ ก็คือ เอ็น ดี เบอร์แปด เบอร์สิบหก ตัวนี้ก็ใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องการแบบเราซีเรียสในเรื่องของในเรื่องของ X cost หรือในในเรื่องของแบบสีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมันไม่เพี้ยนนะฮะ ถ้ามุติว่าเป็น variable บางทีมันจะมีการเพี้ยนเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะเป็น Haida ทีนี้เรามาดูกันที่กล้องที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะฮะ ในกล่องนี้ไปงานไหนก็จะเอามันไปด้วย มีสอง body เลยนะฮะ นี่จะเป็นสอง body ตัวนี้นะฮะ Pana จี เอช ห้า ก่อนนะฮะหนึ่งตัว แล้วก็ จี ห้า เอส จี เอส ห้า เอส อีก จี ห้า อาร์ ห้าสี่สามสอง แล้วก็เป็น Panalumix จี เอช ไฟว์ เอส ซึ่งทำไมต้องจัดสองตัว ทำไมต้องจัดสอง body ซึ่งมันก็มีแบบข้อจำกัดของมันแต่ละรุ่น อ่ะ ตัวนี้ได้กันสั่น ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ได้กันสั่นแต่ไม่ได้เรื่อง low light ตัวนี้ low light ดีกว่า แต่ไม่มีกันสั่นแล้วเซนเซอร์มันใหม่กว่านะครับ แต่สองตัวนี้เป็น Micro Four Thirds ที่ผมใช้อยู่เป็นบ่อยๆ ก็คือมันใช้มานานแล้วแหละ ผมจำปีมันไม่ได้ว่ามันออกปีไหน อีกอย่างหนึ่งมีสอง body มันก็ดีนะ มันก็สะดวกดี ติด gimbal ตัวหนึ่งติด handheld ตัวหนึ่งไม่ต้องไปถอดประกอบให้มันยุ่งยาก บางทีก็ผมถ่ายคนเดียวนะสอง body เลยอะไรเงี้ย แล้วก็บางทีก็อาจจะไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย ให้เพื่อนช่วยถ่ายอีกหนึ่ง body เราถ่ายอีกหนึ่ง body นะครับ ซึ่งมันก็เป็น Micro Four Thirds นะ ซึ่งหลายๆคนก็เปลี่ยนไปแบบเล่น full frame กันเยอะแหละ แต่ผมก็ยังอยู่ตัวนี้นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์อัปเกรดนะ เปิดต่อฮะ My Bag ทีนี้มาดูในเรื่องของแบต โอ้โห นี่แบตผมค่อนข้างเยอะมากเลยนะ มีทั้งหมด สิบ ก้อน เห็นนะ เพราะบางทีเราก็ลืม ลืมชาร์จ ลืมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะมีของแท้ผสมกับของเทียบไปนะครับผม ก็บางทีแบบมีไว้เยอะๆอุ่นใจดีอะไรเงี้ย เวลาไปถ่ายงานอะไรเนี่ย ประมาณ สิบ ก้อนนะครับ แล้วก็จะมีนี่เลย มาในของแบตอีกก็จะมีเอ่อเป็นแบต เอ็น พี เอฟ ห้าร้อยห้าสิบ นี่ สองก้อน เป็นแบต เอ็น พี เอฟ ห้าร้อยห้าสิบ สองก้อน ตัวนี้เราจะใส่กับจอนะ บางทีใส่กับจอหรือบางครั้งเนี่ย ก็จะมีตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอฟ เก้าเจ็ดศูนย์ บี เอ็น พี เอฟ เก้าเจ็ดศูนย์ บี ก็จะมีสองก้อน เอาไปใส่กับจอที่เป็นจอแยกนะฮะ รวมไปถึงบางทีผมก็เอาไปใส่ไฟ แอล อี ดี ที่มันพกพาอะไรเงี้ย ก็จะมี แบตเยอะหน่อยอะไรเงี้ย นี้มาดูเลนส์กันบ้างดีกว่านะฮะ ซึ่งเลนส์เนี่ยที่อยู่ในกระเป๋านี้แล้วผมพกไปประจำแล้วก็จะใช้ก็จะใช้เกือบทุกตัวเลยนะฮะ ก็จะอยู่ในกล่องเนี่ย มาที่ตัวแรกนี่ อู้ มาที่ตัวแรกตัวนี้ แปดห้า นะ แต่ใส่ผ่าน Speed Booster แล้วมันก็เหลือประมาณเท่าไหร่ จริงๆมันมันมีมันมีสูตรคูณอยู่นะ Speed Booster ตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเลนส์มัน แปดห้า ใช่ไหมเวลาเราไปใส่ Micro Four Thirds อ่ะเราต้องเอา แปดห้า ไปคูณ สอง แล้วไปคูณด้วยจำนวน ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ทีนี้มันก็จะออกมาเป็นระยะที่อยู่บน Micro Four Thirds นะครับ มันก็เป็นเลนส์ตัวคูณนะ ตัวนี้ก็จะจะใช้บ่อย เพราะว่าเมื่อก่อนผมใช้ Full Frame มาก่อน ตัวนี้ก็ แปดห้า มันก็ออก แปดห้า เต็มเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พอมาใช้บนนี้ก็ต้องมี Speed Booster นะฮะ ซึ่ง mood ภาพของมันก็ดีนะ เพราะว่ามันเป็น Samyang แปดห้า มันเป็น T stop ด้วยตัวนี้นะครับ มันก็เป็น หนึ่งจุด ห้า T ถ้าสมมุติว่า ให้ดูรูนะ รูรับแสง เห็นนะ ค่อนข้างจะกว้าง มาก สนุกมากตัวนี้ ตัวนี้แบบมิติ ใช้บ่อย ใช้บ่อย ก็เดี๋ยวเอาภาพประกอบด้วยว่า ใช้เลนส์ตัวนี้บ่อยมาก ตัวที่สองนะฮะ นั่นก็คือ Meike เป็น T stop เหมือนกันนะครับ Meike มันอ่านว่า Meike หรือเปล่าไม่รู้นะ เป็น Cinema Lens นี่มันเขียนบอกเลย Cinema Lens T สองจุดสอง นะครับ เป็น T stop นะ สิบสอง มิลนะครับ บน Micro Four Thirds ก็จะ ยี่สิบสี่ มิล มาดูวายอีกตัวดีกว่านะฮะ ที่ผมใช้ก็คือของค่ายเลยนะฮะ ทีนี้ทำไมถึงใช้ของค่ายก็เพราะว่า พวกนี้มันจะเป็นก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไป อย่างเช่นตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ manual focus ก็ต้องโฟกัสเองอะไรเงี้ย ต้องมีติดไว้บ้างนะครับ ที่เป็นพวก auto focus แล้วก็เป็นเลนส์วายนะครับ คือ แปดสิบแปด แปดสิบแปด Lumix นะฮะ เป็นของ Pana นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Leica นะ มันจะเขียนบอกเลยนี่ Leica นะครับผมชิ้นเลนส์ Leica นะ บางทีผมเอาไปถ่ายพวกแบบ location สถานที่อะไรเงี้ยฮะ ถ่ายงานบ้านอะไรเงี้ย ตัวนี้แบบ ชอบมากเลยนะครับ มันคูณสองนะ อย่าลืมนะครับ มันเป็นเลนส์ตัวคูณนะ จะมีเลนส์ค่ายอีกก็จะมี สิบห้า มิลก็บน Micro Four Thirds ก็จะ สามสิบ ตัวนู้น F ไหล ตัวนี้จะแบบ fix F ได้เป็นเลนส์ fix อะฮะ เป็นเลนส์ fix ก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ถึงถึง สิบหก นะฮะ ที่สำคัญเลยทำไมถึงชอบใช้ Pana ตัว Micro Four Thirds หนึ่ง เลนส์มันถูก สอง เลนส์มันเบา เวลาที่ไปถ่ายงานอะไรเงี้ย เออ เลนส์ค่อนข้างจะเบานะฮะ อ่า เจ็ดสิบสองร้อย บน full frame ถ้าบน Micro Four Thirds มันก็ สามห้าร้อย นี่ตัว fix ที่ต้องมีและใช้ประจำเลยนะฮะ นั่นก็คือ ยี่สิบห้า หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้ก็จะเป็น Leica เหมือนกันนะฮะ ชิ้นเลนส์ก็จะเป็น Leica เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันใกล้เคียงกับตามนุษย์แล้ว mood มันดีเวลาใช้ไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่แคบเกินไป อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวที่ผมจะชอบติด gimbal มากที่สุดเลยก็คือ สิบสอง สามห้า ตัวนี้จะเป็นตัวเวอร์ชันหนึ่งนะครับ สิบสอง สามห้า ก็คือ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ นะฮะ เป็น auto focus แล้วเป็นเลนส์ค่ายนะครับผม แล้วก็จะเป็น f สองจุดแปด นะฮะ เริ่มต้นนะครับผม สองจุดแปด ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่ง ตัวสองผม พังนะฮะ ส่งไปซ่อมอยู่ ตัวนี้ก็คือขอบคุณพี่เม้ง Panasonic ด้วยที่ส่งมาให้แบบได้ใช้ไปก่อนนะฮะ เพราะว่ายังไม่มีตังซ่อมตัว เอ่อ ตังซ่อมตัวที่สองอะไรเงี้ย ก็ได้ตัวหนึ่งมาใช้ในช่วงนี้ก่อน ทีนี้นี่ ตัวนี้จะเป็นเลนส์มือหมุน จำชื่อแบรนด์มันไม่ได้นะครับ แต่เป็น Micro Four Thirds ยี่สิบห้า มิล นะครับ ยี่สิบห้า มิลก็จะ ห้าสิบ แต่ bokeh มันแปลกดีตัวนี้ เป็น bokeh แบบวงๆอะไรเงี้ย แปลกๆดี นี่ ชุดเลนส์ของผมนะที่สำคัญเลยนะฮะ ถ้าเป็นแบบจตุรเทพ จตุรคี เอ่อ เขาเรียกอะไร โอปปะปาคี เอ่อ เขาเรียกอะไร เบญจภาคี เออ เบญจภาคีเลนส์ของผมที่จะชอบติดเลยก็คือมี ยี่สิบสี่ สามห้า แต่ตัวนี้เป็น สามสิบนะ ยี่สิบสี่ สามห้า แปด ห้าสิบ แล้วก็ แปดห้า เออ ต้องมี และนี่คือ แปดห้า ของตัวคูณนะฮะ ก็คือ สี่สิบสองจุดห้า ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด ป่ะ หรือ หนึ่งจุดเจ็ด ป่ะ ใช้เองยังจำไม่ได้เลย หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม ครับ ทีนี้มาดูไมค์ก็คือ shotgun เป็น Rode ตัวนี้นะฮะ ชื่อรุ่นอะไรอะ Rode Video Go Rode อะไรนะ Rode Video Mic Go Australia Make in Australia ตัวนี้ก็คือใช้เป็น shotgun ที่ติดหัวกล้อง เวลาที่ต้องการจะเก็บ ambient เก็บ ambient เก็บเสียงบรรยากาศรอบๆ เพราะว่างานของเราบางทีเราไม่รู้เลยว่าช่วงสำคัญของเสียง ที่เป็นณขณะนั้นมันเอามาใช้อะไรได้บ้างเนี่ย บางทีแบบ moment ณขณะนั้นแล้วเสียงจริงๆจากตอนนั้นเนี่ยแบบมันมีอารมณ์มากๆ มันมี mood ที่ดี มีอารมณ์ที่ดี sound ดี มันเอามาใส่ในงานวิดีโอเนี่ยเพิ่มพลังได้ พยายามเก็บ ambient มาตลอดอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะติดกับกล้องนี้นะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เอาไว้ต่อจอนะ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ต้องมี สปริงแล้วมันก็ต้องมีสาย เล็กสายบางติดไปด้วยนะครับ บางทีแบบเอาไปต่อ gimbal มันเล็กอะฮะ เอาถ้าพูดตรงๆคือมันเส้นมันเล็กเส้นมันบาง นะครับผม Step Ring จาก Lazada ผมอะที่ผมบอกไปก็คือ เอ็น ดี Filter ของผมก็จะเป็นหน้าเดียวนะ พยายามซื้อผมพยายามซื้อหน้าใหญ่นะฮะ ก็คือตัวนี้จะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด มิลนะครับ ถ้ามี แปดสิบสอง ผมคงเอา แปดสิบสอง ไปแล้ว ทีนี้ก็เวลาจะใส่เลนส์เล็กที่หน้ามันแคบลงก็จะผ่าน Step Ring นะฮะ คือใส่อันใหญ่แล้วก็แปลงมาเรื่อยๆ ถ้าเลนส์เราเหมาะกับตัวนี้พอดีก็ใส่ได้พอดี แต่ถ้า เลนส์ที่หน้ามันเล็กก็จะแบบแปลงให้มันเล็กลงมาอะไรเงี้ย กันชื้น จากซองขนมอะไรพวกเนี้ย จับยัดลงไป นี่ ต้องมีนะฮะ ผมจะใช้ประจำเลยก็คือ Rig นะฮะ Camera นะครับ เพราะว่าทำไมต้องชอบใส่ rig ตัวนี้เป็นของ Small Rig นะฮะ ก็จะ ใส่เอาไว้บางทีเราติด wireless ที่เป็นรูข้างๆ หรือประกอบอุปกรณ์ได้เยอะ และอย่างจับถนัดมือ มันจับถนัดมือด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่อุปกรณ์แบบเยอะ ใส่จอ ใส่ไมค์ ใส่อะไรได้เยอะอะไรเงี้ย มันก็จะมีรูที่ใส่น็อตมาให้นะ ปกติเวลาที่คนเรามันจะแบบติดไอ้ handle อะ top handle บางทีเขาชอบติดข้างหลังใช่ไหม แต่ผมชอบติดไปข้างหน้า ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ แต่ที่ผมจับข้างหน้านี้เพราะว่าผมต้องการจะ hot shoe ข้างบนของกล้องอะ ผมต้องการจะติดจออย่างนี้ นี่ นะฮะ ก็จะมีภาพประกอบด้วยนะ ก็จะติดจออย่างนี้ แล้วก็ตัวหน้าก็จะจับอย่างนี้ แล้วก็จะถืออย่างนี้ ทีนี้ก็ Magic Arm ต้องมี Magic Arm ติดกระเป๋าไปตลอดนะฮะ เอาไว้ประกอบจอที่เป็นกับ Small Rig เห็นไหมรูน็อตอะไรเงี้ย Small Rig หรือไปติดนู่นติดนี่ติด wireless อะไรเงี้ย ฝั่งนี้หมดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องใส่เมมนะฮะ ก็จาก Lazada นะฮะร้อยกว่าบาท นี่ใส่เมม แต่เมมพวกนี้เอาไปใช้ยังไม่ได้ลงการ์ดนะ แล้วก็มาถึงในส่วนของชิ้นสุดท้ายในกล่องแล้วนั่นคือจอนะฮะ ตัวนี้เป็น Feelworld เอฟ ไฟว์ นะฮะ Feelworld เอฟ ไฟว์ ซึ่งจอตัวนี้ใช้บ่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า ไม่มีงานนะฮะ <laughs> ไม่มีงานเอาออกไปใช้บ่อยแต่เมื่อก่อนนะจะใช้บ่อย handheld อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดู ผมไว้มองภาพแล้วก็ เอ่อไว้มองเฟรมอะไรเงี้ย จอมันใหญ่กว่าจอกล้องเราอยู่แล้วแต่ว่าเวลาที่ผมถ่ายจริงอ่ะ ผมก็จะดู จากหลังกล้องอะไรเงี้ยซะมากกว่า คือเช็คสีเช็คอะไรจากหลังกล้องก่อน อันนี้ก็จะดูเฟรมไป นี่ แต่ชอบใช้มากเลย เดี๋ยวลองประกอบให้ดูนะ ว่าผมจะเซตยังไง สมมตินี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถอด hot shoe ออกก่อนนี้ นะครับผม แล้วก็ เนี่ยใส่ ขาล็อกจอไว้อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ จอก็ใส่อย่างนี้ นี่เวลา handheld ก็จะอยู่ประมาณนี้ ต่อสาย ดี เอ็ม ไอ จากตรงนี้เข้ากล้องตรงนี้ปุ๊บอ่าแล้วก็ถืออย่างนี้จับแล้วก็ดูอย่างนี้ เวลาดู นี่ดูเฟรมดูเช็คสีข้างล่างก่อนดูเฟรมดูภาพคลึงไปอะไรเงี้ยตามสไตล์ที่ เราชอบอะไรเงี้ยนะครับ คือชอบ handheld อะไรเงี้ยหลังๆจะถ่าย handheld เยอะกว่าถ่ายแบบ gimbal อะไรเงี้ยจะชอบ mood handheld มากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัวกันแสงนะฮะติด ซึ่งจริงๆอ่ะไอ้ Feelworld อ่ะมันก็ออกรุ่นมาใหม่ๆมาเรื่อยๆ แต่ไม่ได้อัปเกรดไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยก็ยังใช้ไปก่อนอะไรเงี้ย ก็พยายามใช้ของจนแบบใช้ไม่ได้แล้วจนพังแล้วถึงจะเปลี่ยน อะไรประมาณนี้นะครับผมเหตุผลทั้งหมดที่เราใช้เนี่ยทุกอย่างที่มากองอยู่เนี่ย ผมใช้ทั้งหมดเลยนะ แล้วใช้อยู่เป็นประจำและใช้จริงๆด้วย ก็เป็นชุดที่เราใช้จริงๆ กล้องก็ยังไม่ได้อัปเดต แต่รอดูสิ้นปีนี้ก่อนว่ามันจะมีกล้องอะไรที่มันน่าสนใจอีกนะครับ รวมไปถึง เลนส์ต่างๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเรามีชุดเลนส์พวกนี้แล้วบางทีแบบ ไม่อยากจะขายเพราะว่า เลนส์มันใส่กันได้ก็พยายามแบบรอดูพวกแบบ Micro Four Thirds อะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนหรืออัปเกรดชุดอีกชุดหนึ่งทีหนึ่งก็งบประมาณก็บานปลายเงินก็เยอะใช่ไหมครับผม เงินก็เยอะเปลี่ยนเลนส์ทีหนึ่งยิ่ง full frame เลนส์แบบแพงมากอะไรเงี้ยนะครับผม เป็นไงบ้างผม ห้า สี่ สาม สอง action เป็นไงกันบ้างผมสำหรับ My Bag แล้วก็ My Gear ที่ผมใช้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง The Bell Channel ด้วยนะครับ มีทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ และขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมเบลลาไปก่อน สวัสดีครับ แทม อ๋อเมื่อย